นักล่าฝันวันนี้เป็นคิวของน้องซาร่า โอ้โหจำได้เลยตอน เอ เอฟ สาม ฉันก็เชียร์เธอนะ เพราะเธอเต้นได้แซ่บมากจริงๆใช่แล้วค่ะ
อ้าวแล้วก็เป็นพิธีกรช่องเราด้วยอดีตอดีตเคยเป็นครับ
อีกหนึ่งนักล่าฝันจากบ้าน True เอ เอฟ อย่างซาร่านลินทรานะคะ ถึงแม้ว่าในซีซั่นสาม เธอจะคว้ารองชนะเลิศอันดับ สี่ เนี่ยไปครอง แต่ด้วยความสามารถที่หลากหลายบุคลิกร่าเริงสดใสจนเข้าตาชาวต่างชาติ เธอได้คัดเลือกให้เป็นศิลปินไทยเพียงคนเดียว ที่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง ไอมี่ เกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงมากในประเทศจีนและเอเชีย ในช่วงปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาค่ะ รวมไปถึงผลงานในประเทศก็ไม่ใช่น้อย ทั้งงานแสดง พิธีกร ซึ่งจริงๆแล้วซาร่าก็บอกนะคะว่าเริ่มต้นมาจาก True เอ เอฟ ของเราเนี่ยแหละค่ะ
ของกำลังขาดตลาดเลยช่วงนี้ขายดีมากค่ะ เดี๋ยวจะคิดราคาพิเศษให้เลยนะคะ แต่ว่าต้อมก็ยังนับถือคุณพิษนะคะ
เวที เอ เอฟ ให้อะไรกับเรานะคะ ก็ให้หลายอย่างเลยค่ะ สิ่งสำคัญคือได้ประสบการณ์ในเรื่องของเออการทำงานในวงการบันเทิง การได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลง การแสดงบนเวที แล้วก็ได้รู้จักกับสังคมใหม่ๆ ได้รู้จักกับ ทั้งงานในด้านเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆ เอ เอฟ ซึ่งก็เติบโตกันมาแต่ละคนในทิศทางที่แตกต่างกัน หลายๆ คนก็ประสบความสำเร็จเยอะมากพอสมควรค่ะ ก็อย่างวันนี้ที่ได้มายืนณจุดจุดนี้ได้ก็เพราะ เอ เอฟ เช่นเดียวกันค่ะ แต่ละวีคนี่รู้สึกตื่นเต้นมาก โดยเฉพาะวีคแรกที่จะขึ้นไป Thunder Dome ใช่ ตอนนั้นรู้สึกแบบมันยิ่งใหญ่สำหรับตัวเรามาก เพราะว่าเราเป็นคนเชียงใหม่ที่ได้ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้มาก่อน แล้วพอเราได้ติด ห้าสิบ คนเราก็แบบตกใจแล้ว แล้วติด สิบสอง คน แล้ววันแรกที่ได้ขึ้นเวทีแต่ละวีคเราก็แบบรู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง จากการที่ได้ฝึกฝนในบ้าน การฝึกเต้น ฝึกโชว์ แล้วก็หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีเทรนเนอร์คุณครูมาสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจในทุก ๆ คอนเสิร์ตที่ได้ขึ้นไปเลยค่ะ ทำอะไรหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพิธีกร เป็นซิละคร หนังเรื่องบุญชูเก้า แล้วก็มีซิทคอม แล้วก็เคยเป็นพิธีกรของ True Inside ด้วยนะคะ อยู่ช่วงนึงก็ได้ทำอะไรหลายอย่าง ทุกๆอย่างมันก็ฝึกให้เราโตขึ้นมากกว่า แล้วก็ยิ่งพอเรามีประสบการณ์มากขึ้น เราก็จะเรียนรู้ว่าเออสิ่งไหนที่เราทำแล้วมันไม่เหมาะสม หรือสิ่งไหนที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันมันดีอะไรเงี้ย แล้วก็เลือกเอาสิ่งที่ดีๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไหนๆเราจะอยู่ในวงการนี้แล้วเราก็ควรที่จะตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด
哎呀哎呀，拜托啦，别那为人家。Oh my baby。
哎呀哎呀，讨厌啦！哎呀哎呀，不要嘛！
ไม่เคยไม่เคยมีโอกาสได้รู้ วิธีการทำงานของต่างประเทศ แล้วก็พอได้มีโอกาสไปประเทศจีนเนี่ยเราก็ได้รู้อีกสังคมหนึ่งในวงการบันเทิงของเขา ก็จะมีแบบหลากหลายที่ได้ทำนะคะ ก็ทั้งร้องเพลง แล้วก็ที่เมืองจีนเขาเขาค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ในเรื่องการทำงานการโชว์อะไรเงี้ยเน้นอลังการมาก ได้เจอหลากหลายคนหลากหลายประเภทอะไรเงี้ยเราก็ต้องรับมือกับเขาให้ได้ แล้วก็ปรับตัวให้ได้เช่นกันจาก เด็ก เอ เอฟ อยู่ดีกลายไปเป็นคนที่ต้องทำงานในเมืองจีนแล้วมันก็ชีวิตค่อนข้างจะเปลี่ยนไปช่วงหนึ่งแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์กลับมาเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ
哎呀哎呀，拜托啦，别闹。
เป็นเด็กพลังเยอะจริงๆต้องยอมรับเนาะ
ถูก ครับผมแล้วก็น่ารักนิสัยน่ารักมากซาร่า
ค่ะ อืม
ครับ